สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้ค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง พบพ้อกันตามเคยนะคะ อยู่เทิงโคกเทิงเขาคือเก่าละค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวกับพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วนะคะ จากเมื่อวานเฮาก็มาเห็ดเผิ้งนกยูงหลายเติบอยู่เนาะค่ะพี่น้อง กำลังออกเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สาวแพรวก็มาผู้เดียวนะคะ พี่น้อง เฮาก็มาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใด สิได้เป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะ ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง ไปค่ะ เห็ดดอกแรกแหกหมานของเฮาค่ะ พี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองเนาะค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ เฒ่าเลยค่ะพี่น้อง ดอกนี้บ่เอาเนาะค่ะ เอาดอกบ่เฒ่า ก็แม่นค่ะ เห็ดผึ้งเขาค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเหยียบหัวหลุดเลยนะคะ ดอกนี้ เว้นมื้อเดียวนะคะ เขาเจ้ามาลักเอาหนีจากก่อน แต่ว่าซุมนี้สงสัยเพิ่งบานละค่ะ สงสัยเพิ่นมาไต่ยามมื้อคืนค่ะพี่น้อง เนี่ย เหยียบมันเบิดเลยนะคะ เพิ่นบ่เห็น โอ้ย เหยียบเบิดนะคะ จะเสียดายแท้ เห็ดแซ่บเด้อเนี่ย แกงแซ่บแกงหวานคือหยังเนี่ย งามคักเนาะค่ะ พุ้นอีกสองดอกพี่น้อง พี่น้อง เห็ดละโงกค่ะ สาวแพรวเก็บไปหลายอันแล้วเนาะค่ะ ก็นึกว่ามันบ่หลายปานนี้พี่น้อง จั่งใดเฮ็ดอักหลากอยู่เนาะค่ะ ไป กำลังเป็นตูมเลยค่ะ อ่ะ ยับเข้ามาใกล้ๆนะคะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งเขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นหมู่เลยเนาะค่ะ อยู่ข้างในเนาะค่ะ ไปค่ะ เก็บ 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 เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง หมู่บักใหญ่เลยเนาะค่ะ โอ้ ตกใจแมงบงค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิหมู่ใหญ่หรือน้อยเนาะค่ะ เอา ดอกมันไปใส่ละ พี้ ไปเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ ค่ะพี่น้อง เป็นหมู่ใหญ่ๆ เลยนะคะทีนี้ เห็ดเผิ้งอันเดียวล้วนๆ เลยนะคะพี่น้อง ป้าด จุ่มนี่ไหม โอ้ พี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ ตาสะออนเนาะค่ะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ว้าว ปะติงโท เก็บนำใส่ตานำละค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงแจมมาดอกนึงเนาะค่ะ คักขนาดพี่น้องเอ้ย ได้เก็บเนาะค่ะ ก็สิให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ย แม่นไปเบิดเลยค่ะพุ้นน่ะ บุ้ย หมู่นี่เป็นพันๆดอกพุ้นละค่ะ เบิ่งทรงแล้ว พี่น้อง ไปเก็บค่ะ เก็บได้แล้วเนาะค่ะ เคลียร์ออกอย่างดีพี่น้อง แต่อยากให้เบิ่งอะค่ะ สาวแพรวเลี้ยวไปเนี่ย สุดยอด โอ้ย หมู่ใหญ่เลยค่ะ ย้านคนมาเห็นกะพ้องกันพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็ญาติเฮาเนาะ เก็บแบบมันๆ สิจักมื้อเนาะค่ะพี่น้อง นี่ไหม ใส่ตาไว้ ใส่ตาไว้ก่อน โอ้โห ข้างหลังก็มีค่ะพี่น้อง ข้างหลัง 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 ปะดา ปะดา เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อน เคลียร์เหยียบ ปะดาค่ะ ว้าว ย่านเหยียบกะพ้องกันเนาะค่ะ โอ้ ออกคักออกแน่ให้ เห็นบ่ เดี๋ยว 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 เอ้า มันกลับมาหม่องเก่าแล้วเนาะค่ะ เอา หมดแล้วนะ เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง ตึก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 เลยหัวใจค่ะ <laughs> ผู้เดียวนะคะ เขียนเขียน เออ เป็นเงา เป็นเงาอยู่ ป๊าด ตาสะออนแท้ พี่น้องเอ้ย ใส่ตาก่อนเด้อค่ะ เกือบมันบ่มานี่เนาะค่ะ เกือบมันไปเบิ่งเห็ดผึ้งแดงอีก เอ้ย เห็ดผึ้งแดงว่าซั่น เห็ดผึ้งนกยูงอะค่ะพี่น้อง เกือบมันเพิ่นมาเห็นก่อนเนาะ จุ่มนี่ดูค่ะ โอ้ย ว้าว คักคักคักแน่ๆเลยค่ะ บัดนี้ ว่าสินำเอาเห็ดละโงกนำอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แต่เห็นอันนี้ เห็ดอันนี้แล้ว สาวแพรวขอนำเห็ดอันนี้ดีกว่าเนาะค่ะ เนี่ยพี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อย โพดโพบักโมบักแตงเห็ดเนาะค่ะ สูนเพิ่นหักซ้ำ เห็ดอันนี้มันขาพลอยแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ย พุ่นนะ เห็ดเผิ้งแดงค่ะ ขาโกนแล้วพี่น้อง ขามันโกนแล้วค่ะ ตัวนี้ต้องตัดพี่ ตัวนี้หน่อยเดียวค่ะ เผิ้งนกยูงหัวเขียวนะคะพี่น้อง ว่าสิบ่ถ่ายแล้วล่ะค่ะ แต่อดบ่ได้ มันหมู่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งในอันสาวแพรวเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะพี่น้อง เก็บไปว่าหั่นนี่ เพีย ข้างหลังก็มีอีก บ่เห็นดอกนี่ หัวมันเขียวโพดนะคะ มาค่ะ มาลุยเห็ดเผิ้งเขาอีกค่ะพี่น้อง หรือเห็ดเผิ้งนายูแล้วเนาะค่ะ เอา ยับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้อง ค่ะ นี่เป็นล่า พูนบักหลายเลยค่ะ นี่นะพี่น้อง นี่นะคะ โอ้ย ตาสะออนเนาะ เว้าแต่คำเดียวแล้วพี่น้อง มันก็เป็นตาสะออนอีหลีล่ะ เห็ดอีหยัง ออกคักออกแน่อีหลีเนาะค่ะ เห็ดหน้าขาวเขาบ่เอานะคะ มีการเลือกพร้อมเด้อพี่น้อง วันนี้เห็ดชนิดเดียวเน้นๆเนาะพี่น้อง แมงกินมันล่ะค่ะ นี่ พ้อเห็ดละโงกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เผาถิ่มเบิดเลยนะคะ พุ่นน่ะ บ่เอาดอกเนาะค่ะ ปล่อยให้เป็นเชื้อไว้นี่ล่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ค่ะ อยู่ในนี่ พี้ก็แม่นค่ะ ย่านเหยียบ โอ้ย ดอกน้อยๆก็หลายนะคะพี่น้อง ใช่ล่ะ <laughs> โอ้ ใบไม้ใบเดียวเท่านั้นนะคะ ปิดไว้ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่นะคะ มื้อนี้ก็ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเผิ้งเขาหรือว่าเห็ดเผิ้งนายูงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เห็ดเผิ้งรวมหลายๆชนิดละค่ะ ก็เป็นเห็ดเผิ้งนกยูงแน่ เห็ดละโงกแน่ เห็ดเผิ้งแดงช่วงสุดท้ายของเฮาหั้นนี่ละค่ะพี่น้อง เนี่ย นี่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เน้นๆเป็นเห็ดเผิ้งเขาเนาะค่ะ เห็ดก็เริ่มออกแน่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเห็ดเผิ้งเขาเนี่ย ถ้ามันใหญ่เบิดก็อาจสิเต็มกะต่าอยู่นะคะ มันก็ยังมีดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง หมู่เดียวอาจสิเป็นพันๆดอกก็ได้นะคะพี่น้อง เนี่ย แต่เฮาเอาบ่ได้เบิดเนาะ เฮาก็เอาส่ำเฮาเอาได้ละค่ะ เฮาก็จ่งไว้แน่ เก็บมื้อใหม่เนาะค่ะ ถ้าเฮามาทันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากสาวแพรวก็สิบ่ทันเพิ่นดอกค่ะ สาวแพรวก็สิไปส่งลูกมาคือเก่า ก็จั่งสิได้มาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดละโงกนี่ค่ะ เนี่ย ก็เริ่มเป็น เห็นเป็นไข่เป็นตูมเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นไข่ละค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงก็มีเริ่มมาออกมาเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย เมื่อวานนี้เฮาก็ได้หลายอีหลีเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็สันได้เห็ดเผิ้งนกยูงหัวแดงเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวเนี่ยเป็นหมู่ๆบักใหญ่เลยเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ